ก็สวัสดีกันด้วยครับในรายการ Delta Review การรีวิว ห้าสิบเก้า บาท ซี ดี สามสิบสาม Nova Grappler สาย Raizer นะผมจะเป็นยังไงไปดูเลยครับ
ไปเลย โอเคครับ ก่อนเริ่มนะครับผมนะ ก็
เราหายไปนานเพราะว่าติดสอบ
นะครับผมที่
ปัจจุบันก็ยังติดสอบอยู่
ช่องไม่ค่อยได้ทำตอนนี้ก็คือติดต่อสอบเยอะแยะมากมายนะครับก็เลยเออขอพักไปก่อน
ครับผม
จะแบบทำแบบเนี้ยค่อยๆสองสัปดาห์ทีแล้วตอนเนี้ย
อ่าต้องบอกกันนะครับผมชุดนี้เป็นชุดทางเลือกนะผมสำหรับคนที่อยากเล่น Raizer พรีเมียมแปลว่าเป็น Raizer ทั้ง deck เลยครับ
ครับผมนะ
อะไรประมาณนี้
เดี๋ยว เออไป เริ่มมา
อืม
เริ่มมาพรีวิวก่อนแล้วพอฟอยล์ที่ให้ก็จะเป็น
อ่า Mega Flare ของดีเล่นกับพ่อบ้านแมว
เนี่ยจ้าแล้วก็ G Zone นี่ให้เป็นนี่แหละฮะ Meteor Kaiser Victor
เซอร์วิกเตอร์กับอ่าเมโทรไคเซอร์ยูนิออน
นะฮะ
เล่นยากยูนิออนเล่นยาก
สวย
วิกเตอร์ก็
ของดี
พอเล่นได้
ของดีมากครับ ผมบอกไว้ก่อน
อ่า
แล้วก็ต่อไป
เราก็จะมีอ่าของจัว จี บี ที ศูนย์หก ถ้าจะไม่ทำชุดได้ผิด ให้มาสองใบ แล้วก็ Mega Flare สองใบ แล้วก็เป็น Maximum Maximum ร่างแรก
จ้า เดี๋ยวเราจะหา Maximum ภาค G ให้ดู
ภาค V
ภาค V ที่
และและพิมพ์ชื่อผิดด้วย
เขียนว่าแค่ Maximum ไม่เขียน Raizer ให้ใช้
ใช่ ใช่ อันนี้ตัวคู่เจียนของใบนี้
ต่อไป มา โชว์ทีหนึ่ง
มันสามารถเจียนได้อีกตัวหนึงก็คือตัวนี้
เจนได้เหมือนกันนะ
ใช่ มันเจียนได้สองตัวมันบอกว่า Legion กับอ่า Dual Flare กับ Metro Kaiser Speed Star ไอ้นี่คือ
นะฮะ
Speed Star ไอ้นี่คือ Dual Flare
เดี๋ยวเราค่อยไปดูเทคกัน
ใช่
ในช่วงเทค
แล้วก็ตัวนี้ก็จะสามารถ Legion กับอ่า Mega Flare ได้
อืม ว้าว
อืม ว้าวดี
ต่อไป
แป๊บหนึ่งหน้า เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ก่อน ต่อไปก็แทงไลเซอร์ ไอ้ทรานไลเซอร์ ให้มาสองใบ วิงไลเซอร์ให้มาสองใบ มาซูลาโอไลเซอร์ให้มาสี่ควินเต็ดวอติไลเซอร์ให้มาสอง
เป็น Quintet นะ ไม่ใช่ พี จี
อ่าครับผม แล้วก็เจ็ตไลเซอร์ให้มาสองอ่า แล้วก็แทงไลเซอร์ให้มาสี่
อืม
แคนนอนไลเซอร์ให้มาสองเอ้ย ให้มาสาม
สามครับ
อืม เอ๊ะ มันต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสามเองเหรอ ไม่ใช่สี่เหรอ
สามสี่แล้วนั้นนะสี่
อ๋อ นึกว่าหยิบนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอีกที
อะไรวะ
ตอน ตอนรีวิว skill เนาะ แล้วก็ชิโนบิให้มาสอง
อืม
ตัวเริ่มให้มาหนึ่ง แล้วก็คิไลเซอร์
สุดสวยงาม
ให้มาสี่ แล้วก็คิไลเซอร์ให้มาอีกสี่ เป็นคีแปด
เล็ก อ่า
แล้วก็ดรอไลเซอร์ให้มาสี่
อืม
ฮิลไลเซอร์ให้มาสี่
อันนี้เป็นของภาคเก่านะต่อไปทิกเกอร์
ครับผม
V ครับ
Shining Lady ที่มีเกิดบ้านเหลือเกินกับ
นะครับ สองใบแล้วก็วอลบอย
วอลบอย
ก็คีฮิวที่ออกมาในชุดคีฮิวเนาะ
ครับผม
โอเค ต่อไปเราไปดูช่วงรีวิว เอฟเฟกต์สกิล ไปกัน
เอาละครับ เราจะมาเริ่มกันที่ตัวแรกนะผม Critical Trigger Minimum Raizer สี่ใบ อ่า Meteor Raizer สี่ใบ ไลเซอร์ครูสามอ่ะสี่ใบ
เป็น draw เนาะ
แล้วก็ฮิวไลเซอร์เกิร์ลแคทเคทเออเคทให้มาสอง Shining Lady สองใบ แล้วก็ War Boy สองใบ
อืมต่อไปครับ
แล้วก็ตัวเริ่มนะผม Turbo Raizer อ่า คันเดอร์นะผม
skill คือ auto ผู้เริ่มต้นนะฮะ อีก skill คือ
อ่า counter blast หนึ่ง retire unit นี้ ถ้า vanguard เป็นไลเซอร์ในชื่อ เลือก rear guard ไลเซอร์ใบอื่นของคุณหนึ่งใบ จนจะทำให้ความสามารถเมื่อ vanguard โจมตี stand unit นี้บวกห้าพันจากเพื่อน stand
อันแรกเป็น Active นะฮะ อันสองเป็น auto นะฮะ Active คือก่อนเราตีนะครับ
ครับผม
ลืมพูดเรื่อง Active ไว้พวกนี้
ต้องใช้ตอนช่วง main phase นะผม
มีคนทำมันก็ไม่ได้ทำนานมันก็ลืมพูดทุกอย่างแหละ
ครับผม หาหายไปสองอาทิตย์ก็ประมาณนี้แหละฮะ อ่าหมดแล้วช่วงเกรดศูนย์
ต่อไปเกรดหนึ่งครับ
ต่อไปเกรดหนึ่งนะผม ใบแรกชิโนบิไลเซอร์ให้มาทั้งสิ้นสองใบนะผม
วันเบอร์
ขอหยิบไปอ่าน skill นะ
skill
auto rear guard once per turn เมื่อ unit ที่มีความว่าไลเซอร์ในแถวแนวตั้งได้กับ unit stand อาจากความสามารถคุณสามารถแสดงการ์ดสามใบบนสุดของกอง ถ้าทั้งหมดเป็นไลเซอร์ เลือกการ์ดหนึ่งเลือกการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากที่แสดงเอาขึ้นมือ ที่เหลือนำลง drop zone ถ้าไม่ใช่นำทั้งหมดลง drop zone
อืม สองบุย
อืม เล่นยากอยู่
ต่อไป
อ่า ต่อไปก็ Cannon Raizer
แคนนอน สามใบ
อ่า ถ้าว่าเป็นไลเซอร์บวกสามพันตัวตีหมื่น
auto เด้อ
ครับผม ตัวตีหมื่นนั่นแหละเอาง่ายๆ
อืม ไป boost ด้วยก็ดี
ต่อไปก็ Tank Raizer skill ของแทงนะผม ถ้าคุณมี unit ที่มีคำว่าไลเซอร์ในแถวแนวตั้งได้กับ unit นี้ unit นี้ไม่สามารถถูก retire ด้วยความสามารถของการ์ดได้
เป็น text continue นะฮะ ใช้เมื่อไหร่ก็ได้
อ่า มันเกิดตลอดเวลา
ใช่ครับผม
ก็คือสมมุติเราโดนคางเยโร่ไอของโอเวอร์ลอดเผาหลังไอไอตัวนี้บอกว่าถ้ามีไลเซอร์ในแถวหน้าไอไอตัวนี้ไม่ถูกเผา
อืม ประมาณนี้
อืม ต่อไปก็เจ็ตไลเซอร์ให้มาทั้งสิ้นสองใบ skill นะผม counter blast หนึ่งนำใบนี้เข้า soul เมื่อ unit นี้ถูก boost เป็นแคน Nova Grappler และโจมตีที่สำเร็จ สามารถจ่ายคอร์จ่ายเลือก rear guard ที่มีคอร์ไลเซอร์ไม่เกินหนึ่งใบ stand
text auto นะจ๊ะ
ครับผม ต่อไปก็ Quintet War เข้าบาร์เปิดห้าเอามากาศจบ
counter blast หนึ่งเปิดห้าเพื่อเอาลงมากาดทั้งหมดนะฮะ
ครับผมเป็น Quintet War ถามว่าได้ใช้ไหม
ไม่ครับ มันไว้เล่นกับพวกบาง deck เท่านั้นแหละที่ได้ใช้ Quintet
มันไม่ได้ใช้เลยแหละ ปัจจุบันไม่
แต่ก่อนเนี่ยหมายถึงสมัยก่อน
สมัยก่อนเล่นกับลีเจียน ต่อไปก็มาซิลลาโอสี่ใบ ขออนุญาตเก็บเก็บหน่อยนะครับ
นะฮะ skill
skill นะผม auto rear guard เมื่ออยู่ใน stand ด้วยความสามารถของการ์ดถ้ามันเป็นไลเซอร์ เลือก rear guard ในแถวแนวตั้ง rear guard อยู่นี้ unit นี้หนึ่งใบ stand skill เหมือนเตอร์ร่วมตอนชุด จี พี ดี ศูนย์หนึ่ง ต่อไปก็วิงไลเซอร์ skill ใน turn ของคุณ ถ้าคุณมีคำถ้ามี unit อื่นที่มีคำว่าไลเซอร์ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ unit นี้บวกสองพันตีสิบเอ็ด
นะฮะ
ต่อไปทรานไลเซอร์ skill ของทราน เมื่อ unit นี้ลงช่อง van หรือ rear เปิด top กอง ถ้าการ์ดที่เปิดเป็นเกรดหนึ่งหรือเกรดสอง call ลง rear ถ้าไม่ใช่นำกลับกองและสับ
อ่ะ
ไปหนึ่งดิ ใบต่อมานะผม Ultimate Raizer Dual Flare skill คือ Auto Rear Guard ใน turn ของคุณเมื่อ van ทำการ Legion อ่า ไปหนึ่งนะ เมื่อ van ของคุณทำการ Legion และโจมตี stand unit นี้ unit นี้บวกห้าพันจะจบ อ่าจะจบ turn ความสามารถนี้ใช้ได้หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn
อ่าฮะ
ต่อไป Ultimate Raizer Speed Star skill คือ Active Rear Guard Counter Blast หนึ่งที่มีคำว่า Raizer ถ้าคุณมี vanguard ที่มีคำว่า Raizer พื้นฐานสองใบหรือมากกว่าบนช่อง vanguard คุณสามารถจ่ายห้า cost ถ้าคุณจ่าย unit จนจบ turn unit บวกสามพันและได้รับความสามารถเมื่อ unit โจมตี hit vanguard สำเร็จเลือก rear guard ของคุณไม่เกินหนึ่งใบ stand
นะฮะ
ต่อไปก็ไปที่เกรดสามมันเลย
ตัวแรกก็
Maximum Raizer ใบเก่า skill คือ Continue Vanguard Rear Guard เมื่อโจมตีถ้าวันไปเลยถ้าคุณมี unit Raizer ในแถวเดลต้าเดียวกับ unit นี้บวกสองพันตีสิบสอง
ใส่สี่ใบ
ให้สี่ใบ
เออให้สี่ก็แล้ว
ต่อไป Ultimate Raizer กอกอรี่แฮน skill คือ Active Vanguard Legion กับ Ultimate Raizer Dual Flare กับ Ultimate Raizer Speed Star ตัวใดก็ได้นะผม ต่อมาคือ Auto Vanguard เมื่อ unit นี้ที่มีเมื่อ unit ที่มีคำว่า Raizer ใบอื่น stand ด้วยความสามารถ แล้ว unit นี้อยู่ในสภาพ Legion unit ที่ถูก stand บวกห้าพัน skill ต่อมาคือ Active Soul Blast หนึ่งถ้าคุณมี unit ใบอื่นในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ตรงกลางนะผม unit นี้บวกสองพันให้
สองใบ
ให้มาสองใบ ต่อไปก็ Ultimate Raizer Mega Flare skill Active Vanguard Legion กับ Ultimate Raizer Dual Flare แป๊บหนึ่งนะ เราจะโชว์ความที่
โอเคไปต่อ
อืม skill ก็คือ Auto Vanguard เมื่อ unit โจมตี vanguard ถ้า unit นี้สภาพ Legion แล้วมี rear guard rest สี่ใบมากกว่าบวกหนึ่ง cri จะจบ turn skill ต่อมาคือ auto เมื่อโจมตีที่สำเร็จ ถ้าคุณมี unit ที่มีคำว่า Raizer ใบอื่นในสนาม ในแถวแนวตั้งตรงกลางนะผม stand unit rear ไอ้ stand rear guard หนึ่งใบ
ให้มาสองใบนะครับผมนะแล้วก็เป็นฟอยล์หน้ากล่องด้วยใบหนึ่ง
ใช่
สวยงาม
ต่อไปครับผม เกรดสี่
ตัวแรกก็
เอาที่ G guard กันเลย Union skill ของ Union คือเมื่อลงช่อง guardian ถ้าไม่มีเคาน์เตอร์ไม่มี counter blast สามารถหงาย dam สองและบวกห้าพัน skill ต่อมาคือ auto เมื่อลง guardian แล้วไม่มี soul soul charge สองและบวกห้าพัน
คือเรียกว่าของดีนะแต่เล่นยาก
อืม เล่นกับวิกเตอร์ง่าย แต่เล่นสายพวกนี้ไม่มั่นใจ ใบต่อมา Meteo Kaiser Victor skill คือหงาย active Vanguard หงายตัวในช่อง G Zone จนจบ turn ได้รับความสามารถเมื่อโจมตี Vanguard ที่สำเร็จ เลือกเลยหนึ่งใบ stand บวกห้าพันและได้เทคความสามารถต่อมาคือ auto Vanguard G เบกสามเมื่อโจมตีเลือกเลยหนึ่งใบ stand และบวกห้าพัน
ของดี
ถือว่าเก่ง
ของดีพรีเมียม นะฮะ
อ่า ต้องบอกก่อนนะว่าชุดนี้เป็นชุดทางเลือกสำหรับคนที่จะจัด Raizer พรีเมียม
คือแล้วถ้าจะซื้อสองกล่องมาเพื่อจัดเล่นเรโทรขำๆนี้ได้ไหมครับ
ก็พอได้แต่ว่าก็อย่างบอกอย่างที่ว่ามันคือ deck อ่า
ไว้เล่นกับพวก
อืม Raizer โดยเฉพาะ
นี่
คลิปต่อไปนะผมขอ spoil ไว้นิดนึงนะ อาจจะเป็น Royal Paladin Premium
ครับผมนะ
ที่ไม่ใช่สายปั๊มฟอสนะครับผม เพราะว่าไม่มีทาน่านั่นเอง
จ้ะเราก็เอาตามที่มีเนาะ
ใช่ ส่วนตอนนี้ deck ที่กำลังจัดอยู่ก็คือสายอาชูล่าเนาะของวิกเตอร์ไอภาควีครับผม
ภาค V อ่าประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับผมนะ วี อี บี ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง นี่ ศูนย์สอง ไม่น่าอาจจะไม่ได้ทำครับ
ครับผมเพราะว่า
หรืออาจจะทำถ้าเขาอยากจะซื้อนะฮะ แต่ศูนย์หนึ่งทำแน่ๆครับ
ศูนย์สองนี่คือดูดูจากสภาพแล้วก็คือราคามันแรงเกินไปสำหรับผม บวกกับผมตอนนี้ไปติดกับ Buddyfight ด้วยก็เลย อืม
นะฮะ นอกใจครับ
<laughs> หลอกใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักก็อาจจะมีคลิปบัดดี้ไฟท์ลงในช่องนะนะฮะ
ครับผม
รอติดตามกันได้นะครับผมนะ อ่า ก็ขอประชาสัมพันธ์อีกทีนะครับ ที่ช่วงนี้หายไปนะ คือติดสอบนะครับ สอบมากมายหลายหลายอย่างนะครับผมนะ แล้วก็มันเป็นแบบหัวหัวเลี้ยวหัวต่อเนาะ ระหว่างมหาลัยอะไรพวกนี้เนาะ ก็เลยต้องแบบ
ใช่
เอ๊ะ
อืม
ขอพักไปก่อน คิดจะแบบมาน้อยๆหน่อยก็ขอประทานอภัยนะ
อาทิตย์สองอาทิตย์มีคลิปหนึ่งก็ไม่ต้องแปลกใจ
นะฮะ แต่เดี๋ยวแบบว่าพอช่วงไหนแบบเริ่มเคลียร์ทุกอย่างได้แล้วนี่เดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปให้นะจ๊ะ คลิป deck review อะไรพวกนี้เดี๋ยวกลับมาทำแน่ๆจ้ะ
คลิปไฟด้วยเหมือนกัน
คลิปไว้ deck review อะไรพวกนี้เซ็ตของไว้พร้อม playmat มีพร้อมอย่างเดียวไม่มีคือเวลานะครับผมนะ
ครับผม อาจจะมีคลิปไฟของ Buddyfight ด้วย
ใช่ครับ เพราะว่ามันก็เริ่มมากลับมาติดวันนี้ไฟเยอะเลยครับผมนะ
ครับผม
โอเค ก็จบแล้วครับสำหรับคลิปนี้กับการรีวิวแวนการ์ดชุด วี จี ที ซี ดี สามสิบสาม นะครับ Nova Grappler สาย Raizer ชอบไหมเอ่ย ชอบและแชร์ subscribe ครับ ไม่ชอบ dislike และ Delta Review มี Fanpage นะครับ ขึ้นมานะจ๊ะไปกดติดตามกันได้ อัปเดตข่าวสารอัปเดตใน Delta Review ใน Fanpage นะครับผมนะจะอาจจะไม่ค่อยอัปเดตใน YouTube เท่าไหร่ เพราะมันไม่มีหน้าชุมชนแล้วตอนนี้
ใช่
โอเค แล้วก็อีกเพจหนึ่งนะครับผมนะ เพจร้างครับตอนนี้จะทำแล้วทำไป
เออ
Delta Review ขึ้นมาครับ
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะหาคอนเทนต์ลง
นะจ๊ะ ว่างๆก็เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ exclusive อยู่ในนั้นนะครับผมนะ
อาจจะเช่นเล่นเกม <laughs> เลโก้อะไรอย่างงี้
เออเพราะว่ามันอยากทำอะไรก็ทำนะฮะ
ครับผม
โอเค ไม่มีอะไรแล้วก็ขอลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปเลย